สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ช่วงบ่ายพอดีนะครับผม ก็ว่าจะยำแตงดอยนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็มีพวกมะนาวนะครับผม ก็หอมเปรย์ครับผม แล้วก็พริกหนุ่มพริกสดนะครับผม ส่วนวันนี้ผมก็จะ แตงนี้ผมก็จะไม่สับนะครับผม ผมก็จะเอาไม้นี้ขูดนะครับผม ผ่ามาแล้วขูดนะครับผม ยังไงเรามาผ่าแล้วก็ขูดกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปตำเครื่องปรุงนะครับ ลูกหนึ่งคงจะพอนะครับผม ชัวะ นี่นะครับผมท่านผู้ชม เม็ดมันยังหนุ่มอยู่นะครับ ก็พอดีอยู่นะครับผม ขูดกันเลยนะครับ ใช้อันนี้ขูดนะครับผม เป็นเส้นเลยนะครับผม ขูดมาแบบนี้นะครับ ส่วนเม็ดมันนี่ยังหนุ่มอยู่นะครับผม กินได้อยู่นะครับ ผู้ชมเห็นไหมครับผม นะครับ ขูดแบบนี้นะครับ ขูดมาเป็นเส้นเลย จะสับก็ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าผมไม่สับนะครับ โอเค เหมาะกับช่วงบ่ายนะครับผม ยำแตงนะครับผม หรือว่าท่านใดถ้าดื่มเหล้าแล้วตอนเช้าแฮงเหล้าแบบนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ เอานะครับผม ตอนนี้ก็โอเคนะครับผม ยังไงเราก็มาตำพริกอะไรก่อนนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป พริกก็อยู่ที่ตามใจชอบนะครับว่าจะเผ็ดแค่ไหนนะครับผม ยังไงก็ขออนุญาตตำพริกก่อนนะครับ ผมก็ได้ใส่ปลาร้าอะไรลงไปหมดแล้วนะครับผม ถ้ามีน้ำตาลปี๊บดีนะครับ ไม่มี มีแต่น้ำตาลทรายนะครับผม โอเค แปลว่าเสร็จพิธี ส่วนนี่ผมก็จะซอยมาใส่นะครับผม หอมเปรย์ ผักชีเลื่อยนี่นะครับ ชิมดูก่อนว่าขาดอะไร คลิปนี้ง่ายมากนะครับ ใครก็ทำได้นะครับผม โอเค เราก็ไปกินกันเลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับท่านผู้ชม เรามากินด้วยกันนะครับ ต้องขออภัยนะถ้ากินไม่สุภาพนะครับผม ถ้าใครที่แห้งเหล้าอย่างที่ผมบอกนะครับผม มันก็จะหายส่วงทันทีนะครับ โอ้โห <coughs> อร่อยเกิน ติดคอ อะไรมาไล่ไก่วะ <coughs> แตงดอยนี่มัน น้ำมันเยอะนะท่านผู้ชม เราใช้ไม้ขูดมันก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาไปลงคลิปนะครับผม เดี๋ยวช่วงเดือนตุลาหน้าหนาวนี้ก็จะไปลงคลิปตกปลานะครับผม สวัสดีครับ